เรื่องคดีฉ้อโกงคุณจตุพรอุบลเลิศนะโทษทีนะฮะ เศรษฐีนีคนปากช่องที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศส โดยฝีมือของคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวกนั้น มันมีความซับซ้อนและเกิดขึ้นหลายกรรม หลายวาระ จนกระทั่งท่านผู้ชมรู้มาตำรวจเนี่ย ต้องดำเนินคดีฉ้อโกงเป็นปกติธุระ คือพูดภาษาแถวบ้านผมนะเขาเรียกว่าฉ้อโกงจนเป็นสันดานในการโกง โกงแล้วโกงอีกโกงแล้วโกงอีก
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการรวบรวมกฎหมายอาญาคือคดีฉ้อโกง กับคดีกฎหมายฟอกเงินบูรณาการเข้ามา เป็นมาตรการดำเนินคดีกับผู้โอนรับโอนทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิด จะได้ถือโอกาสยึดอายัดทรัพย์สิน ท่านผู้ชมครับพฤติการการฉ้อโกงที่มีการเปิดเผยกันตอนนี้ มีอยู่สี่คดี คดีแรกคือ สิทธาเบี้ยบังเกิดหลอก ให้คุณอ้อยทำแพลตฟอร์มสลากออนไลน์ จำนวนเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทสองล้านยูโร เรื่องที่สองคือเงินส่วนต่างซื้อรถเบนซ์ จี สี่ร้อย จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนี่คือเงินส่วนต่าง เรื่องที่สามอ้างกรณีสแกมเมอร์คริปโตจำนวนสามสิบเก้าล้านบาท เรื่องที่สี่ค่าจ้างออกแบบโรงแรมจำนวนเก้าล้านบาท ผมเคยบอกในวันแรกหลังจากที่คุณสิทธาออกมาท้าทายผมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเรื่องนี้ผมสนธิลิ้มทองกุลจะเดินหน้าสุดซอยถือเป็นการกระชากหน้ากากเหล่าทนายเซเลบ ที่ชอบจ้อออกหน้าสื่อทั้งหลายว่าทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อสังคมแต่ในความเป็นจริงแล้วมีเบื้องหลังอันสกปรกโสมม และผมภูมิใจที่จะทำให้สังคมไทยนั้นสะอาดขึ้นมาอีก เป็นหน้าที่ของผม วันนี้ท่านผู้ชมคงประจักษ์แล้วว่าผมและทีมงานผมนั้นของจริง มีข้อมูลอยู่เต็มกระเป๋าเพียงแต่จะเลือกเปิดข้อมูลในเวลาไหนเท่านั้นเอง ต้องขอชื่นชมคุณปานเทพเป็นเอกฉันท์ที่ประชาชนชื่นชมโดยเฉพาะการเปิดเผยข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะเอกสารหนังสือสัญญา จ้างเขียนพัฒนาโปรแกรมฉบับนี้ครับ ท่านผู้ชม หนังสือฉบับนี้มีชื่อว่าโครงการ พัฒนาเว็บไซต์และระบบโปรแกรมแอปพลิเคชัน ซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ จัดทำขึ้นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างคู่สัญญาคือ พี่อ้อยนางสาวจตุพรอุบลเลิศกับบริษัทผู้จัดทำแอปพลิเคชันนาคี นะ ซึ่งผมไม่อาจเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะเป็นข้อมูลสำคัญในสำนวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ สัญญาฉบับนี้นี่นะฮะมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีตั้งแต่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมไม่ลงรายละเอียดของสัญญาแต่ท่านผู้ชมลองดูดีๆที่หน้าแรกสัญญาเขียนชัดเจนนะฮะท่านผู้ชม ว่าทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาจ้างเหมากันโดยมีรายละเอียด ในภาพนะฮะ ข้อที่หนึ่งการจ่ายค่าจ้าง ผู้ว่าจ้างตกลงจ่ายค่าสินจ้าง เหมาตามสัญญาให้แก่ผู้รับจ้างเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้นสองล้าน ยูโร ก่อนเริ่มงานท่านผู้ชมครับ ภายในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าจ้างเหมานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ว่าจ้าง จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายไปแล้วนะฮะ ซึ่งเอกสารสัญญาฉบับนี้มีการลงนามเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ได้ลงนามพร้อมกันเพราะเอกสารฉบับนี้สำนักงานสิทธาลอเฟิร์มโดย คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นผู้ร่างขึ้นมาและส่งให้คู่สัญญาทั้งสองฝั่งเซ็น โดยไม่ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเจอกัน สิทธาร่างสัญญา ส่งให้คนที่รับจ้างสร้างแอปพลิเคชันเซ็นส่งไปให้คุณจตุพรเลิศอุบลเซ็น ทำไมถึงไม่ให้เจอกันเพราะทนายตั้มสิทธาทำตัวเป็นคนกลางคือเป็นที่ปรึกษากฎหมายของคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย คือ ทั้งพี่อ้อยจตุพรและบริษัทผู้จัดทำแอปพลิเคชันนาคี นอกจากนี้แล้วทนายตั้มสิทธายังเป็นผู้รับโอนเงินค่าจ้างจำนวนสองล้านยูโรเอง เงินโอนเข้าคุณสิทธาเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมได้เปิดเผยไปแล้วครั้งแรกในรายการคุยชุดอสนที่เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารนี้คือสลิปการโอนเงินที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาโลตัสปากช่อง ระหว่างคุณจตุพรอุบลเลิศ กับสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งเดินทางไปเปิดบัญชีไว้ที่สาขา เพื่อความสะดวกในการโอนเงินสองล้านยูโรซึ่งเมื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วจะได้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท ก่อนที่คุณสิทธากับภรรยาคือเดือนปฏิตาเบี้ยบังเกิดจะนำไปยักย้ายถ่ายเท ซื้อบ้านตกแต่งบ้านและทรัพย์สินอื่นๆ ต่อไปนะฮะท่านผู้ชมครับผมคิดว่าการฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนั้นในภาพรวม ท่านผู้ชมน่าจะกระจ่างสิ้นข้อสงสัยแล้ว จากการชี้แจงของ อาจารย์ปานเทพพัวพันธ์ในรายการโหนกระแสเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ประเด็นต่อมาเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีความคืบหน้าอีกคดี คือกรณีที่ สิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มกับพวก กุเรื่องอ้างสแกมเมอร์คริปโตเพื่อฉ้อโกงเงินคุณจตุพรจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท และตำรวจกองปราบได้นำกำลังจับกุมนายนุวัฒน์ยงยุทธหรือนุ คนสนิทของทนายตั้มและจับกุมนางสาวสารินีนุชนาถหรือแซนแฟนสาวของนายอนุวัฒน์นายนุวัฒน์ หลังจากที่ศาลอาญาอนุมัติหมายจับ มีความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงผิดพรบคอมพิวเตอร์และก็ร่วมกันฟอกเงิน จากกรณีฉ้อโกงเงิน สามสิบเก้า ล้านบาทของคุณจตุพรพนักงานสอบสวนพบหลักฐานว่าทั้งสอง คนเป็นผู้ไปถอนเงินสดจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาท ที่พี่อ้อยโอนเข้ามา ออกจากธนาคารที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งย่าน ห้าแยกลาดพร้าว รวมถึงพบว่ามีการปั้นแต่งพยานหลักฐานโดยการทำทีเข้าแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกดูดเงินออกจากบัญชีบิตคอยน์ เพื่อใช้เป็นหลักฐานตบตาพี่อ้อยหลงเชื่อ ว่าถูกดูดเงินไปจริง จนต้องนำมาสู่การออกหมายจับดังกล่าว หลายๆคนอยากเห็นหน้าชัดๆของนายนุนุวัฒน์กับแซนสารินีเพราะที่ผ่านมาตอนตำรวจไปจับกลุ่มสอบปากคำทั้งคู่ ใส่หน้ากากปิดบังหน้าตาไว้ตลอด หลายคนไม่ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับกรณี สามสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งโดนพวก สิทธาเบี้ยบังเกิดและพวกอ้างเรื่องแก๊งสแกมเมอร์เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับเหตุเกิดเมื่อพี่อ้อยจตุพร เป็นคนที่ชื่นชอบและติดตาม อินสตาแกรม ดาราจีนคนหนึ่งชื่อเฉินคุน ชอบมากก็เลยมีการต้องการจะติดต่อเพื่อมาโชว์ตัวที่ประเทศไทยเข้าใจว่าอาจจะให้ไปโชว์ตัวที่ปากช่องบ้านของเธอต่อมาเมื่อกลับมาประเทศไทยมีการหลอกจาก อินสตาแกรม ของเฉินคุนว่าจะมีการเดินทางมายังประเทศ ถ้ามีการโอนเงินให้อย่างไรก็ตามมีการระบุว่าการโอนเงินนั้นต้องเป็นโอนเงินด้วยเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีเป็นเหรียญบิตคอยน์ซึ่งคุณจตุพรหรือพี่อ้อยนั้นไม่มีความรู้ในการโอนเงินแบบนี้ทำให้นายตั้มทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิดแนะนำให้ชายคนหนึ่งชื่อนุ ก็คือนายนุวัฒน์ยงยุทธ มารู้จักกับ พี่อ้อยบอกว่าคนคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเงินคริปโตสามารถโอนเงินบิตคอยน์ให้กับเฉินคุณได้ พี่อ้อยหลงเชื่อโอนเงินให้นุสองครั้งรวมเป็นเงินสองล้านบาท แล้วก็อ้างว่า นายนุก็อ้างว่าได้โอนเงินให้เฉินคุณเรียบร้อยแล้ว สองทางฝ่ายทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ประสาน ไปกับพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพ ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อซึ่งเป็นเพื่อนสนิท ของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโดยทนายตั้ม กับผู้กำกับได้อำนวยความสะดวก ให้แซนสารินีนุชนาถแฟนสาวนายนุ ลงบันทึกประจำวันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งทั้งที่แซนสารินีนั้นไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆเลยและยังเป็นการบันทึกประจำวันข้ามเขตด้วย เพราะสารินีนั้นมีทะเบียนบ้านอยู่ที่เขตดินแดง นอกจากนี้แล้วในการลงบันทึกประจำวันดังกล่าวยังมีพิรุธหลายประการ ทั้งเรื่องตัวเลขความเสียหายที่สำคัญ รายละเอียดในใบแจ้งความทั้งยังไม่ระบุถึงความเสียหายของเงินในกระเป๋าจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาทแต่อย่างใด โดยก่อนที่จะเข้าไปแจ้งความที่สน.บางซื่อนั้นนายนุวัฒน์และแซนสารินีได้ติดต่อแจ้งกับทางพี่น้อย ซึ่งเป็นเลขาของพี่อ้อยจตุพรว่าบัญชีเหรียญคริปโตถูกระงับเพราะโอนเหรียญบิตคอยน์ ให้กับเพื่อนพี่อ้อย จากนั้น จึงนำเอกสารของสน.บางซื่อมาอ้างกับพี่อ้อยจตุพรว่าอินสตาแกรมที่ได้มาอ้างว่าเป็นเฉินคุณเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงและอ้างว่ากระเป๋าเงินออนไลน์ถูกระงับ จนตัวเองมีความเสียหายสูงถึง สามสิบเก้า ล้านบาท ท่านผู้ชมครับ ตามผมมา การลงบันทึกประจำวันดังกล่าวมีพิรุธอย่างไรบ้าง กล่าวคือที่มีพิรุธมากๆนั้นจะยิ่งน่าสงสัยเพราะผู้กำกับสน.บางซื่อนั้น มีความสนิทสนมกับทนายตั้ม เป็นเวลาหลายปี และทั้งผู้กำกับสน.บางซื่อและทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดต่างมีความใกล้ชิดสนิทสนมอย่างมากๆกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วย ต่อมา โดยเฉพาะหากเนื้อหาการบันทึกประจำวันนั้นเป็นเรื่องเท็จ ไม่มีการตรวจสอบด้วย เพราะว่าในบันทึกประจำวันอ้างว่าสามีได้โอนเงินบิตคอยน์ให้กับอินสตาแกรมที่อ้างว่าเป็นเฉินคุณจำนวนเจ็ดครั้งมูลค่าสองล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่ได้รับจากพี่อ้อย เงินก้อนนี้จึงไม่ใช่เงินที่เกิดความเสียหาย แต่ความเสียหายที่ลงบันทึกประจำวันสารีนีลงบันทึกประจำวันว่ากระเป๋าเงินออนไลน์ถูกระงับบัญชี ไม่สามารถเข้าไปได้อีกเลย ที่น่าสังเกต สารีนีไม่ได้กล่าวถึงความเสียหายว่ากระเป๋าเงินออนไลน์ถูกระงับบัญชีไม่สามารถเข้าได้ถึงนั้น มีความเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ซึ่งท่านผู้ชมว่ามันผิดวิสัยไหม ที่ไม่ได้บันทึกเอาไว้เพราะธรรมดาแล้วถ้าเงินเราหายเราแจ้งตำรวจนั้นตำรวจจะถามว่าเงินหายเท่าไหร่ หาย สองหมื่น บาทหาย แปดพัน บาทก็ว่ากันไปนี่ไม่มีบอกเลย การไม่กล่าวถึงเรื่องยอดความเสียหาย แต่มามัวบันทึกยอดที่โอนเงินไปนั้นก็เพราะ เป็นยอดวงเงินเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนำไปอ้าง กับพี่อ้อยจตุพรว่าเป็นเพราะพี่อ้อยจตุพรทำให้เกิดความเสียหาย แต่ที่น่าสนใจคือบันทึกประจำฉบับนี้ยังได้เขียนข้อความ ที่มีลักษณะผู้อ่านที่ไม่เข้าใจหลงผิดคิดว่าเป็นการแจ้งความเพื่อหาผู้กระทำความผิดว่า เขียนอย่างนี้ครับ จึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนตรวจสอบบัญชีปลายทางว่าเป็นของผู้ใด และเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่อย่างไร ผู้แจ้งจึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุดต่อไป มีหนำซ้ำเจ้าหน้าที่สอบสวนยังช่วยใส่ข้อความที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นไปว่าพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อได้รับคำร้องทุกข์ไว้ และจะดำเนินการสอบสวนต่อไป ท่านผู้ชมครับ หยุดตรงนี้ก่อน ประเด็นความหมายการบันทึกประจำวันที่ซ่อนเนื้อหาเป็นการแจ้งความนั้นสำคัญเพราะทำไมครับ การบันทึกประจำวันนั้นไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อ แต่ถ้าเป็นการแจ้งความต้องมีการตั้งเลขคดีแล้วทำการสืบสวนสอบสวนความจริงก็จะรู้ทันทีว่า ที่มาของบันทึกประจำวันนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ แต่เรื่องนี้ท่านผู้ชมรู้ว่าไม่มีการตั้งเลขคดีใดๆเพราะตำรวจถือว่าไม่ใช่แจ้งความ แต่เป็นการบันทึกประจำวันแต่มีเนื้อหาเหมือนกับว่า เป็นการแจ้งความสำหรับคนที่อ่านที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ หลังจากนั้นนุนุวัฒน์กับแซนสารินีก็นำได้นำบันทึกประจำวันที่มีเนื้อหาเหมือนแจ้งความไปหาพี่อ้อย เอาบันทึกประจำวันเนี่ยซึ่งไม่ใช่การแจ้งความ อ้างว่าความจริงแล้วคนที่โอนเงินบิตคอยน์ให้พี่อ้อยไม่ใช่นุ เป็นชื่อสารินีและเสียหายกระเป๋าเงินถูกดูดออกไปสามสิบเก้าล้านบาท แต่เวลาแจ้งตำรวจไม่ได้บอกว่าในกระเป๋าเงินนั้นมีอยู่เท่าไหร่ แต่พอมาบอกพี่อ้อยบอกว่าดูดไปแล้วสามสิบเก้าล้านบาท ท่านผู้ชมครับ ข้อสำคัญอะไรมะ มีการแสดงละครดราม่าทะเลาะเบาะแว้งกันร้องห่มร้องไห้ระหว่างนุนุวัฒน์กับแซนสารินีต่อหน้าพี่อ้อย ทำให้พี่อ้อยหลงเชื่อเสียใจว่าพี่อ้อยทำให้นุกับแซนเดือดร้อนและเสียหาย พี่อ้อยก็เลยความที่มีเมตตาก็เลยทำแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายสารินีจำนวนเงินสามสิบเก้าล้านบาทในวันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเล่าโดยสรุปคือหลังจากนั้นนุนุวัฒน์กับแซนสารณีก็ได้ไปเบิกเงินสดดังกล่าวที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพยานปากหนึ่งที่ชื่อมี่ ซึ่งเป็นอดีต เป็นพนักงานธนาคารที่ แห่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วทำงานกับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ของธนาคารนั้นเป็นผู้ประสานงานกับธนาคารให้ล่วงหน้า จึงได้รับรู้ว่าผู้ที่ฝากฝังการถอนเงินสดครั้งนี้คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งได้ร้อง ร้องขอให้ มี่ขอธนบัตรใหม่ในการเบิกเงินสามสิบเก้าล้านบาทด้วย เพราะธนบัตรใหม่จะเป็นการตามไม่ถูกว่าเบิกจากธนาคารไหน นะฮะเพราะถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ธนบัตรใหม่แล้วก็จะมี พลาสติกที่คลุมแล้วก็บอกจากธนาคารไหน ส่วนในวันเบิกเงินนั้นมีคนนำกระเป๋าเดินทางมาเบิกเงินสดพร้อมทหารอีกสองสามนายมาขนเงินจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวไป แล้ว คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเกิดขึ้นได้กับเงินสามสิบเก้าล้านบาท คุณอ้างได้ไงว่าคุณไม่รู้ไม่เห็น ก็ในเมื่อคุณเป็นคนส่งข้อความ ให้มีว่าขอให้เป็นธนบัตรใหม่ คุณเกี่ยวข้องเข้าไปเต็มเท้าสองเท้าเลย เรื่องนี้มาโป๊ะแตกเพราะต่อมาเรื่องนี้เป็นข่าว คณะทำงานของ ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง นะฮะบิ๊กก้องทำการสืบสวนสอบสวนจึงพบความจริงว่า คนที่โอนเงินคริปโตให้พี่อ้อยคือนายนุนุวัฒน์ไม่ใช่แซนสารินี ซึ่งเป็นภรรยาตามที่มีการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางซื่อ นายนุนุวัฒน์ ไม่เคยถูกระงับบัญชีเงินดิจิทัลใดๆทั้งสิ้น แล้วแซนสารินีก็ไม่เคยโอนเงินคริปโตให้พี่อ้อยเจ็ดครั้งจนถูกระงับบัญชีแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วความเสียหายที่อ้างว่าสามสิบเก้าล้านบาท จึงเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบความผิดปกติ สืบค้นได้จริง ออกหมายจับนุนุวัฒน์และแซนสารณีตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมให้กับทนายตั้มสิทธา ซึ่งอยู่ในเรือนจำด้วย ท่านผู้ชมครับถ้าพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพผู้กำกับสถานีตำรวจบางซื่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวจริง และเมื่อรู้ว่าข้อความการบันทึกประจำวันซ่อนรูปในรูปของการแจ้งความเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้นแล้ว ท่านผู้กำกับตำรวจนครบาลสน.บางซื่อ ควรดำเนินคดีกับคนที่มาเกี่ยวข้องทั้งหมดในการลงบันทึกประจำวันปลอมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแซนสารินีหรือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ก็ตาม